กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ เอ่อข่าวสารเกมนะมาใหม่นะสำหรับ คนลงทะเบียนเยอะแล้ว แล้วก็จะเปิดเร็วๆนี้ครับ Project Mugen นะฮะไม่ควรพลาดเลยครับ แนว สาม ดี Open World นะฮะ จาก NetEase นะฮะมาในแฟนตาซีนะครับผม ความล้ำสมัยนะฮะเทคโนโลยีโคตรสุดนะฮะปีนป่ายอย่างกับสไปเดอร์แมนนะฮะ ก็จะมาในภายปีนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรน่าเล่นมากๆนะฮะ มาทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะ พี ซี P พี เอส ห้า นะไม่หมดนะแล้วก็โอ้ หลายๆแบบแล้วก็ ตัวละครสวยมากนะดูนะฮะเกมนี้ต้องโดนนะต้องรีบมาลงทะเบียนไว้เลยครับ เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะพลาดกันนะวิพี่ผมลงลงทะเบียนไว้นะ เดี๋ยวลิงก์ลงทะเบียนผมจะทิ้งไว้ข้างใต้นะครับผม ผมบอกเลยว่า แนวนี้ นอกจาก Genshin Impact แล้ว <laughs> น่าสนใจมาก เดี๋ยวจะมี gameplay นิดๆหน่อยๆประมาณท้ายๆนะผม โหเห็นแล้วแบบ เฮ้ย นี่มัน ล้ำหน้า เทคโนโลยีเกมไปเลยนะครับผม กราฟิกนี่โคตรอลังการเนี่ย อันนี้ไม่เท่าไหร่นะผมก็ดู gameplay นะ ยกลงยกรถได้อีกต่างหากแม่ง ก็โอ้โหหมดเยอะแยะ ดูเพื่อนๆเห็น gameplay แล้วก็ น่ารักไหม โอ้ใครชอบแนวอนิเมะแล้วก็มีทั้งผู้ชายมีทั้ง หลายแบบนะครับผม นี่ฮะสู้ skill ดูดู ดูสีสันนี่ครับผม นี่อันนี้ ปืนนะก็ขับรถดูดิ skill ไอ้น้องคนนี้แม่งน่าโดนว่ะ โอ้เห็นแล้วแบบนี่นี่นี่นะผม ยกรถเนี่ย ดูดิสีสัน skill โอ้โห ใครจะพลาดไม่ได้นะครับผม <laughs> ใครจะพลาดก็พลาดแต่ผมคนนึงไม่พลาดแน่นอนเนี่ย มันลงทะเบียนไว้นะผมก็ลงไปแล้วนะครับผม เผื่อเกมเปิดจะได้ไม่ ไม่พลาดนะฮะ ดูดิ เฮ้ยมันเป็นฝาแฝดเหรอ ตัวนี้น่าจะเก่งนี่ตัวเนี้ยน้องคนเนี้ย น่ารักสุดแล้ว นั่นแน่นะนี่ขี่สกูตเตอร์นะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ Project Mugen เนี่ย ไม่ควรพลาดทุกประการเนี่ยก็มาลงทะเบียนไว้นะแหมอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เกมใหม่ๆก็ใกล้จะเข้ามาแบบดีๆเยอะแล้วปีนี้คือจะอิ่มหนำสำราญกันเยอะแยะแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ
I don't know if I'm changing over. In the moonlight, I can't kill this feeling sober. So I start to come.